ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสุรินทร์ได้ร่วมกับมูลนิธิสว่างเมตตาโคราช จัดงานทอดผ้าป่าและจัดหาโลงศพเพื่อบริจาคให้แก่ผู้ยากไร้ พร้อมทั้งแจกข้าวสารกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ ที่วัดใหม่แหลมทอง ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา พันตำรวจเอกปิยพงษ์พรหมบุตร ผู้กำกับการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับมูลนิธิสว่างเมตตาจุดอำเภอหนองบุญมาก จุดกระชอน จุดหนองบัวศาลา จุดอำเภอชุมพวง แล้วก็มูลนิธิสว่างซาเซียกง จุดอำเภอกาบเชิง จุดอำเภอพนมดงรัก รวมไปถึงยังมีจากโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา ทีมงานโคราชหันษาและผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันจัดโครงการทำด้วยใจไปด้วยกัน งานทอดผ้าป่าสามัคคีและจัดหาโลงศพ เพื่อนำไปส่งมอบให้แก่ศพผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมทั้งยังบริการส่งมอบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับโครงการดังกล่าวนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะร่วมกันส่งเสริมพระพุทธศาสนา อนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ซึ่งแสดงออกถึงเอกลักษณ์ พร้อมทั้งเป็นการแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในพื้นที่ สำหรับพิธีการทอดผ้าป่านั้นเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งของชาวพุทธ คล้ายกันกับพิธีทอดกฐิน แต่ไม่มีกำหนดมีระยะไม่มีกำหนดระยะเวลาจำกัด ก็จะสามารถทอดเมื่อไรก็ได้ อีกทั้งไม่เจาะจงเกี่ยวกับภิกษุที่จะรับผ้ากฐินแต่อย่างใด นอกจากนี้ภายในงานก็มีโรงทานอาหารคาวหวาน น้ำดื่มจากผู้ที่มีจิตศรัทธานำมาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ที่มาร่วมงาน แล้วก็ยังมีการแจกข้าวสารให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่กว่า ห้าร้อย กิโลกรัม ส่วนยอดรวมผ้าป่าในครั้งนี้ประมาณ สองหมื่น บาทค่ะ